ละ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  Low Grade เอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่กับเจ้ากระต่ายน้อย มันมีชื่อว่าเจ้าค็อกกี้ เอาล่ะค็อกกี้ทักทาย FC หน่อย ว่าไงค็อกกี้ เฮ้ยบักขำค็อกกี้ ค็อกกี้นี่งอนพ่อเหรอ ค็อกกี้นายโอเคหรือเปล่าเนี่ย โอ้โล่งอกนึกว่าตาย รู้ไหมว่าวันนี้นายต้องช่วยฉันแกล้งเอเลียส แผนของเราก็คือจะให้เจ้าค็อกกี้ ฝากไว้ให้เอเลียสเลี้ยง ซึ่งแค่นั้นธรรมดาไป เราจะสร้างสถานการณ์ว่าเจ้ากระต่ายค็อกกี้ วิ่งเล่นจนวิ่งเข้าเตาอบ แล้วมันก็ตาย เดสมอลเล่เอเลียสต้องไม่ชอบแน่นอนเลย เอเลียส ฉันจะบอกว่ากระต่ายตัวนี้เป็นของนายแล้ว ขอโทษน้องชาย ค็อกกี้พูดสิ ขอโทษน้องชาย แผนของเราจะสำเร็จนั้น เราจำเป็นต้องซ่อนค็อกกี้ตัวจริงไว้ แล้วสิ่งที่อยู่ในเตาอบคือตัวปลอมด้วยวิกนี้
แม่
แต่เราต้องเสริมอะไรมานิดหน่อยละเพราะมันดูเหมือนมีแค่ขนอย่างเดียว
จบแล้ว ตึงตึงแจ๊ะ มา ตึงตึงแจ๊ะ มาตึงตึงแจ๊ะ ตึงตึงแจ๊ะ ไปพอ พอ